ทุกข์ใจมีความทุกข์ทางใจเกิดขึ้น เพราะความทุกข์ทางใจเนี่ย เกิดจากความอยากของเราเอง นะ ไม่ใช่เกิดจากคนอื่นสิ่งอื่นไม่ได้เกิดจากสภาพแวดล้อม ไม่ได้เกิดจาก ความแก่เฒ่าของร่างกาย เพราะฉะนั้นความทุกข์ทางใจกับความทุกข์ ทางโลกทั่วๆไป คนละอันกัน คนส่วนใหญ่นะพอร่างกายไม่สบายนะ จิตใจก็เป็นทุกข์ไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านเปรียบ คนซึ่งมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้นนะ หรือเจ็บป่วยนะ ก็เหมือน ถูกยิงด้วยธนูดอกที่หนึ่ง พอความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะ อย่างในร่างกายเราไม่สบายนะ เหมือนโดนธนูดอกแรก แล้วใจของคนที่ไม่เคยฝึกมันจะเจ็บป่วยไปด้วย มันโดนธนูดอกที่สอง คือทำถูกทำร้ายจิตใจไปด้วย แต่คนที่ฝึกกรรมฐานแล้วเนี่ย ความทุกข์ทั้งหลายมันอยู่ข้างนอกนะปัญหาทั้งหลายที่มากระทบเป็นของข้างนอก กระทั่งร่างกายเราเจ็บป่วยยังเป็นของข้างนอกเลย เพราะร่างกายกับความเจ็บป่วยนะไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกเห็นอยู่ ท่านบอกว่าคนทั่วไปนะเวลา มีความทุกข์ครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย จะต้องตามมาด้วยความทุกข์ทางใจความทุกข์ครั้งที่สอง แต่ถ้าเราฝึกกรรมฐานดีนะ เราจะมีปัญหามีความทุกข์อะไรอันเดียว ความทุกข์เข้าถึงได้แค่ร่างกาย ไฟไหม้บ้านเนี่ย สมมติบ้านเราถูกไฟไหม้ เราไม่ได้โดนไฟคลอก ร่างกายเราไม่ได้เจ็บปวดด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราเสียดายเราไม่อยากให้ไฟไหม้บ้าน ใจเราก็เลย มีความอยากอยากให้ไฟมันไม่ไหม้ทั้งๆที่มันไหม้ไปแล้ว พอความอยากเกิดขึ้นความทุกข์ทางใจก็เกิดขึ้น เวลาเราเจ็บป่วยขึ้นมาเราอยากให้มันไม่เจ็บป่วย ความทุกข์ทางใจก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกดีๆนะเราจะสามารถแยกได้ อันนี้เป็นปัญหาทางโลกโลก อันนี้เป็นความทุกข์ทางร่างกาย พวกนี้ เป็นเรื่องธรรมดา มีทรัพย์สินเงินทองมันก็มีการสูญเสียได้ มีชื่อเสียงเกียรติยศมันก็สูญเสียได้ มีความสุขก็สูญเสียได้ มีคนยกย่องสรรเสริญ วันหนึ่งคนก็นินทาได้ นี่เรื่องของโลกเป็นอย่างนั้น เวลา เราสัมผัสนะ กับธรรมะประจำโลกเรียกโลกธรรมแปดประการ มีลาภ กับความเสื่อมลาภ เวลามีลาภเราก็ดีใจ เวลาเสื่อมลาภเราก็เสียใจ มียศเสื่อมยศ มีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ สุขทุกข์อันนี้คือสุขทุกข์ ทางร่างกายเราเนี่ยอย่างร่างกายเราเป็นสุขร่างกายเราเป็นทุกข์ร่างกายไม่สบายเป็นทุกข์ ในโลกหนีไม่ได้ มีสมบัตินะก็จะให้มันอยู่กับเราตลอดไปเป็นไปไม่ได้ สมบัติที่เราเก็บไว้ ถึงวันหนึ่ง เรารักษาหวงแหนไม่มีใครมาปล้นไม่มีใครมาขโมย ถึงวันหนึ่งมันก็เป็นของคนอื่น บ้านเรา เราสร้างมา ถึงวันหนึ่งนะถ้าไฟไม่ไหม้ไปก่อนพายุไม่พัดพังไปก่อน ถึงวันหนึ่งมันก็เป็นของคนอื่น เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นของประจำโลกผลัดกันใช้ ตอนได้มาถ้าเราไม่เคยฝึกกรรมฐานเราก็หลงยินดี คิดว่ามันจะอยู่กับเราถาวร ตอนเสียไปเราไม่เคยฝึกกรรมฐานเราก็เศร้า